โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็มากลับมาพบกับผมนายตอมส้มเหมือนเดิมนะครับกับเกมซีรีส์ใหม่เนาะ Code Vein ไม่มีภาค <laughs> แล้วก็มีเพื่อนมาด้วยนี่ เขามาแบกเราครับใช่ไหมครับ
เราเรามาเป็นผู้ติดตามนะเรายังเรายังเล่นไม่จบเหมือนกันนะเรามาเป็นผู้ติดตามเหมือนกันนะ
คุณจะมาแบกผมใช่ไหมครับ โอเคครับไปคุณให้เพื่อนให้ผมนำใช่ไหมว้า มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย ขอร้อนก็เป็นช่วงใช่ไหม
ถ้ามองไม่เห็นนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยพี
โอ้ย
เค เคาน์เตอร์ กดเลยเอาไม่ไม่ทันเพื่อน
ยิงยิงเดียว
หมดเลย
โอ้โอ้ สนับสนุนครับสนับสนุนครับยิงยิงครับ ยิงยับ ได้มีดสั้นกับ ซันเซ็ตซอส
นั่งภาพอย่างเดียวโอเค
มาเข้ามาเป็นต่อครับเฮ้ยเขาถือปืนเหมือนกันครับนี่ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง เป็นเกมที่กูไม่เคยได้โอ้ยข้างข้างข้าง อืม
ว้าว
ไอ้กระสุนปืนนี้เราต้องมีนี่ใช่ไหม
เอาเอ็น พี ซี ออก
มันยังไม่ตายแอมไม่ถึง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
โอ้ โอ้ ยักษ์หนีไม่ได้ ระวังครับ โอ้ โอ้โหมุมกล้องไม่ ปกติผมใช้อะไรอ่ะ อุ้ย เอลเออ เอาจริงนะ ว่าเพื่อนอ่ะผมว่าผมว่าพวกเราอีกจริงว่ะ
เพื่อนเพื่อนเกมเกมนี้นี่ เอ็น พี ซี แม่งตีตีแรงกว่าเราอีก
คือแบบเราขอให้เป็นตัวล่อบอกไว้นะให้เพื่อนตีเลย
เผลอๆที่เผลอๆที่ผ่านมานี่คือเพื่อนแบกอะ
เพื่อนแบก อืมลุมลุม ไปกูนั่นด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุมมัน เอาจริงนะ เคยเล่นคนเดียวอ่ะยากกว่านี้ ผมมีเพื่อนที่ง่ายขึ้นมาดี
ไม่รู้เหมือนกันว่ามอนมันใจนี่มัน
อุ้ยเชี่ย โอ้โห
มอนมอนมันจะปรับระดับยากหรือเปล่าเขามีเพื่อน
โอ้ผมขอออกตรงนี้ โอ้ เรือผมเหลือไม่เดียวแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ มีตัวใหญ่
รอรอ
เออ อืม
หลบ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 
เราเราเรา ยิง จริง โอ้ย อยู่อะ
ง่ายขึ้นเยอะเลย
คือคือ จำได้ไหมตอน พี เอส โอ ที่เราเล่นด้วยกันอะที่เล่นกันเป็น Ranger
อ่า
เวลาทำไมกูยิงบังเกอร์แล้วบังเกอร์ชอบเล็งกู
อะไรนะ
ไอ้เมื่อกี้มันก็เล็งกูนะ
เออ
Ranger ใช่เหรอวะ
Ranger สายล่อตีนเนี่ย Ranger
อีเดียว
เอาปอที
คือแม่งเหมือนเป็นคำสาปอะไรสักอย่างนะพอเวลากูเร่งเป็น Ranger กูแบบจริงๆตุ๊บๆหลบๆเนี่ยกูชอบโดนเด้งตลอดเลย
skill ยื่นยุดเอ้ย skill ยั่วยุติดตัว
ไอ้อ้าวทำไม
อ้าวไม่ได้นี่หว่า
ทำไมกูยิงได้
เองต้อง เองเองต้องเองต้องใช้
ก็ไม่ได้
นั่นรีเลือดไม่ได้
เอ๊ะอย่าบอกว่ามึงมาเก็บเรื่องมึงห้ามห้ามนี่อ่ะ
เอาห้ามรีเลือดเหรอ
เอาจริงดิ อยู่ดีก็กลายเป็นพาร์ทโหมดอีอ่ะ
งั้นก็ต้องแบ่งกันเองละ
เดี๋ยวกูข้างหน้าครับผมรอเอง ข้างหลังนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอให้รอให้ รอแล้วรอแล้ว เออเฮ้ยหมาหมา หมาข้างหลัง ไอ้เจ้าของต้องทำอะไรครับตัวรอดเดียวครับ เสียงมันเหมือนกัน ก็มีคนตื่นใช่ไหมอย่างเงี้ยนี่ไง ลืมเลยเลือกเลย ตัวไหนก็ตื่นไหม นี่
อ่า
ง่ายวะ
นี่นี่
โอ้
เนี่ยเออ
โอเคข้างหน้าข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะโอ้ยเชี่ยตัวถีบ อืม
เราแชร์เลือดกันได้เลย
ใช่ใช่เลื่อนได้แต่ก็มีใครสักคนสูบเลื่อนได้อะ
อ้าวเวนลืม
ไม่โดน
ไม่รี
รอแล้วรอรอมารอมา
แชร์ละ
อืมอืมอืม ไปเลย เอ อืม เฮ้ยโอ้โหทำไมทำไมมันมีกูหมดเลยอะ โอ้ข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
อีแล้วเว้ยนี่โอ้ยเหี้ย โคตรสารเลว นี่เห็นไหม ปีไปหากูแค่ตัวเดียวเว้ยแม่งต้องทำให้สติกูแม่งลงหากูเดียว
พุ่งไปพุ่งไปมีแต่คนวิ่งไปหาแล้ววิ่งไปหาคน
รู้ยังว่ามันกูเล่น Ranger โอ้ ข้างหน้าเจอคุณผู้หญิงตัวหุ่นหุ่นเซ็กซี่หุ่นสะบึมมากเลยดูดิ
โอ้ยเจ๊
กูรอนะกูรอนะ
เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หัวหมุนโอเค ไปได้ไปได้ไปได้เล็งกูอยู่เล็งกูอยู่ โอเค
เอาชิบหายกดผิดกดแชร์กดแชร์เลือด
โอ้โหเชี่ยเลือด เลือดมึง ไอ้หมา หมาตัวเกียตีไม่ถึง อุ้ย อืม ผมแทมหมาไม่โดน อืม เดิน โอเค ถอย โอเคแล้วถอย เปิด โอเค กายออก วิ่งไกล
นี่นี่นี่ เอา alert alert alert
ฮันเตอร์ฮันเตอร์โอ้
alert
โอ้ยข้างหลัง อืม
เอื้อ
เอาเชี่ยตาย
น็อกเลย
เอ้าโอ้
แตก
โอ้เพื่อนเพื่อนชุบให้เพื่อนชุบให้ อืม อืม โอ้เชี่ย
ถอยถอย
อืมอืม หมดโอเค โอ้ยเชี่ย
ยังอยู่ยังอยู่โอ้โหเกือบ
เยอะเยอะโอ้เชี่ย จบแล้วจบแล้ว
ผิดนี่หว่า
โอ้ย
alert alert เออ
ถอยถอยถอย โอ้ เชี่ยอืมปาก
มาแล้ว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 
ได้ ยิง
แอบ
ยิงโอเคเรียบร้อย โอ้ กูเลือก
ต่อใจต้องกลับต้องกลับตรงบ้านไปนี่ก่อน
เฮ้ยไม่ไม่
ไปซื้อไปซื้อไปซื้อยา
ไม่ไม่ไม่เด้งไปเรื่อย
ระวัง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 ฝาก
โอ้
ต่อ
โอเค ถึงเกิดใช้ได้
มาอีกมาอีกมาอีกเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
เฮ้ยพวกนี้ไอ้เหี้ย
เอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีแชะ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 
ไม่ไม่ มีมีมี อืม
จบ
จบเหี้ย มันหมา
ที่เราไม่มีเลือดนี่แหละ
อืมอืม เอ้ย
ขวาขวาระวังระวัง
โอ้ ร่วงไปตายเลยพวก
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ คือปั๊บให้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย
เฮ้ยมันใช้ท่า
แม่งแทง ไป โอ้ยข้างหน้าแล้ววะ
ขอขอ
ไม่ทำมีอะไร
นี่แหละเราจะลำบากตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมันมึงยืนแค่เองจังวะ
เรามีคนมามีคนมา
โอ้ยโอ้ย ให้กูรอเราวิ่งมาตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟวิ่งล่อให้ตกก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยว
อ่ะยิงยิงยิงแล้วให้มันเดินมานี่
เฮ้ยมึงอ่ะ
มันมีตัวปืนด้วยนะระวังนะ
โอเค
ออกมาออกมา
วิ่งถอยถอยถอยวิ่งกลับกลับกลับ
ถอยมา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 
รอรอแล้วมึงมาตรงที่ที่ที่ ที่กว้างๆ ไอ้เหี้ยมีห้าเดินกลับ
เอามาเดินกลับวะ โอ้มันฉลาด
ก็งั้นเราวิ่งไปทางขวาเลยนะ ที่ขวาแล้ว
โอ้ย
โอ้โหระเบิด
โอ้ระเบิด กดแชร์ได้ไหมกดแชร์ยูได้ไหม
กูกดไม่ได้เอ้ยโอ้เหี้ย
เอือ
ไอ้ไง เอาหายหายไปเลย โอ้ยเหี้ยกาย
เราไปเกิดไหนวะเนี่ย
เออกายอยู่ทีมเหี้ย
เนี่ยอ้วน
เออโอ้
นี่เนี่ยคนเดินเนี่ยเนี่ยเดินอย่างเงี้ย
ไปไป มึงเข้าไปเลยเข้าไปเลย นะครับเราจะดูเขาทำการ
ไม่น่า
ลอบแทงจากข้างหลังนะฮะ สุขภาพเป็นไงสิ่งที่มึงแทงมาเอ้าเหี้ย
ไม่ทัน
อยู่หาเร็วไปมาโอ้ โอ้ย ยิงอยู่
ไม่ไม่ทันครับไม่ทัน
ยิง โอ้ยโอ้ยโดน โอ้ยเหี้ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วลงล่าง คราวนี้เราต้องวางแผนในนี่
เห็นเก็บโซ่กันไหมที่ลงอยู่
ในมิโซในหล่นอยู่
เนี่ยโซ่เนี้ย นี่ไงโอ้โหได้มาเจ็ดพัน
อ๋อ ของกูไม่มีใช่ไหมใช่กูไม่มี
เอองั้นเดี๋ยวกูวิ่งไปจัดการกบปืนไอ้ตรง
แป๊บนึง แป๊บนึง
ขวาสุด
ต้องบัฟ บัฟ
เดี๋ยวกูวิ่งไปจัดการกบปืนนะ
แต่จะ
ขวาสุด มึงวิ่งรอบทางซ้าย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปแล้วอ้อมอ้อมไปทางซ้าย
เดี๋ยวกูวิ่งไปจัดการกูปืน กูเชื่อเชื่อโดนกูหืม
ไม่ทัน
ทำไมต้องเด็กกู
ไปแล้วใส่ไปแล้ว
เดียวเหรอ
ใส่ไปแล้ว
เรียบร้อย ปืนเรียบร้อย อืมยิงเรียบร้อยหมด เคยดึง
นี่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 กูเจอแล้วเนี่ยวิธีการเคาน์เตอร์
เคยดึง เนี่ย
เนี่ยคิด
คุณคุณกำลังแสดงนะให้เขาดูว่าเขาเป็นยังไงฮะ
คิดคิดคิด ถ้าทันนะนะ
ไม่เห็นมันหยุดเลย
ถ้าทันนะนะ ทันไหม
นะครับนะครับมันจะมาลุ้นกันครับว่าจะทันไหม เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับเออเออเออเฮ้ยเยอะอยู่นะ
เออ ทัน
โป้งโป้ง
ล้ม
โลโอ้ย
โอ้โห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 จุก
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยจัดการจัดการแล้ว
โอ้โหรอไปกี่ตัวแล้ว อุ้ย
กูเขาวิ่งว้าวไปหน่อย
โอ้โหจับนมซะ
อย่ายิง โอ้
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาจริงนะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า บอกแล้ว
รอกูไม่ต้องรอแล้ว
ไอ้เหี้ย เก็บของ มันกำลังให้ไหนก็เก็บของ
ลง
โอ้
เฮ้ยเอาติดติดติด
กูก็กินเก่งกูก็เก่งจัง โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูโม้ด้วยแล้ว โอเค ตึงสุดคนรักกันนะ เหี้ยเหี้ยพูดเหมือนพูดเหมือนพูดเหมือนมันไม่มีมันมันไม่สำคัญแต่มันก็สำคัญเว้ย อืม อืม โอเค มา
เวียเราเวียงเวียงหน้าทีมหมด ตัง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 
เลย
แล้ว
โอ้ย เดี๋ยวไปแล้ว ขอออกก่อน โอ้ my god อันนี้อะไรเอาดอกไม้
กดกด กดนะ เข้าได้ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเข้าได้หรอวะ
ประตูบอส
โอ้เหี้ยกูยังไงก็ต้องต้องนำบอส ไม่รอด
เข้าได้ยัง เข้าได้ปะ
อุ้ยจาม เอานะ
เออเข้าไปเลยกูเข้ากูเข้าไปไม่ได้
เข้าไปได้ไหม
มันต้องเข้าไป
ไม่นะ ไม่ มาเลย
มาแล้ววาร์ปมาแล้ววาร์ปมาแล้วลบ
มาแล้ว อ้าวเหี้ย โอ้ติดพิษ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ย ผมวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ ย อืม
ชิบชิบชิบกันไว้ก่อน
เล็งเล็ง
อุ้ยติด
เล็งมึงละโอ โอ้ย
เออเอาเลยเอาเลยเลย
ทำอะไรอ่ะ อืม
ถอยมาถอยมาเก็บพยายามพยายาม save stamina ไว้
โอ้ย
โดด
เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้ว โอ้โหโอ้โห
อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆลบลบลบ
ยิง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 เร็ว พ่นมันพ่นมันพ่นมันพ่น โอ้ยเหี้ยโดน โดนหนีโดนหนีอยู่ โอ้ยโอ้ยเหี้ย โดนพิษโดนพิษ
ชิบ โดนพิษ
เราไม่ต้องไหมทำไป
ลบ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 
โอ้ย โอ้ยเชี่ยหลุดกัน เฮ้ยเหี้ยกิ๊ก อย่าเพิ่งตายนะโอมอย่าเพิ่งตายนะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม skill ยังไม่
ชิบหายเข้าใกล้ไม่ได้เลย
พลิกเยอะพลิกเยอะ เลือกดาวเลยไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ยติด
โอเคเออฝึกฝึก
โอ๊ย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 
โอเคหายหายพี่หายพี่นะ อุ้ยเหี้ยหลบ
หลบหลบ
เออหลบ มาอีกมาอีก
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยเรื่องกูขอโทษไอ้สัส
แชร์
เฮ้ย thank you อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ย
บีบนม
บีบบีบบีบมันเล่นก็อยู่เล่นก็อยู่เล่นก็อยู่
รอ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 อย่าอย่าเข้าใกล้รอ
แก๊สแก๊สแก๊สหนีอยู่ไงอยู่ไหนมาไปหามึงละ กูเหี้ย
เจ็บโอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้หมุนหมุนหมุน มาละ เชี่ยกับพิษอืม
ไม่ให้กูพักเลย
ไม่ใช่เออเออ ฝึกฝึก
ยัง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 ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เชี่ย โอ้ยเหี้ยโดนแล้วไอ้เหี้ยเอ๊ะ
ไม่มีแชร์แล้วชิบหายแล้ว
เนี่ย เราจะไปตีบอสนะฮะหลังจากที่เราพ่ายแพ้ไปรอบแรกนะ
หมดดี โอเค
บอสได้เวลา เย้ ยิงหนึ่งนัดไม่โดน รออยู่รออยู่ต้องพลิก อุ้ยหลบ ต้องพลิกรอ อืม ปุ๊บ มุมพลิกมุมพลิกไว้
ถอยถอยถอยมา
เฮ้ยถอยถอย มันจะมันจะงับอือหือ เนี่ย ต้องพลิก มันงับ
หลบหลบ
ชึบ
ลบ
ปุ๊บเนี่ย ผ่าน ม้วน ม้วนอุ้ยเหี้ยโดนนิดนึงโอเค
ลบ
เดี๋ยว
ลบลบลบ
โอ้ฟังพี่ฟังพี่
เดี๋ยว
ลบอุ้ยเหี้ยโดนนิดขออยู่เลย โอเคได้
ลบ
ลบ เราเกมละ ชื่อเฮ้ยนี่ เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
โอ้
ลบ
เราไปกันนะ ผมพลิก พลิกกรรมพลิกกับเชี่ยอือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดพิษ
โอเครักษาละ เฮ้ยโอ้โหโดนพิษ
โดดโดดโดดมันมันมันเล็งเป้าแต่มันเล็งเป้าแต่หัวห้อง
โอ้ยเหี้ย ง่ายอยู่เลยเหี้ย จุดโอเคหาย ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้จุกจุกจุกโอ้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 จุก
อืม อืม ทำไม ผมพีแล้วรอบผมพีแล้วรอบ โอ้
อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
ลบลบ
โอ้ยเชี่ยอืม ไม่อะไรเออเพิ่งฮิวเพิ่งฮิว
มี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 แชร์ไหม
มีมี มันมีมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
โอ้ยโอ้
เชี่ย โอเค
โอ้ย โอ้ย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 
มีมีมี
หาย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เออ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหลือเงิน เชี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโจ๊ก
วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูได้กูกู กูโกแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่นิ่งๆ
โอมดูนี่ข้านะโอมโอมกูเหลือเงินโอ้
เออเออเออ
ลูกค้าแล้วลูกค้าแล้วลูกค้าเลยเลย
เออเออเออ
ยิ้มยิ้ม
เออ
โอ้
อู้